สวัสดีจ้า คลิปนี้ก็มาพบกับแบบฝึกหัดนะจ๊ะ อยู่ที่แบบฝึกหัดท้ายบทเหมือนเดิมแล้วก็หน้าเดิมด้วยหน้า หกสิบหก ทุกคน อืม ไอที่ข้อหนึ่งกับข้อสี่นี่คือไปแบบโอ้โห ยี่สิบกว่านาทีเลย
คุณพระ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะมาต่อกันที่คลิปนี้เนาะ ข้อห้าเนี่ยจาก จากอะไร จากอะไรก่อน เออ จงหาจำนวนเต็มที่เรียงติดกัน ห้าจำนวน แปลว่ามาเรียงติดกันเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อะไรอย่างเงี้ย ก็คือนั่นแหละเรียงติดกัน อ่ะ เขียนหนึ่ง สอง เว้ย สีแดงดีกว่า อ่ะ จะได้รู้ว่าอันเนี้ยไม่ได้เขียนเด้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไม่ใช่เรียงติดกันแบบนี้นะ ไม่ใช่เรียงติดกันแบบนี้นะ หมายถึง
จะบ้าหรือไง
ว่ามาเรียงติดกันคือแบบว่ามันนับต่อกันไปเรื่อยๆ อย่างเช่น อ่ะ หก ก็ต้องเป็น เจ็ด แปด เก้า สิบ อะไรไปประมาณนั้นนะ ต่อไปที่มีผลบวกของ สี่จำนวนแรกน้อยกว่า อ่า สี่เท่าของจำนวนที่ห้าอยู่สิบ แล้วก็มันไม่บอกอะไรเลยว่าจงหาอะไร แต่จริงๆแล้วเขาก็จะให้หาว่ามันคือเลขอะไร ทีนี้เหมือนกับข้อสี่เลยทุกคน ไอ้ข้อสี่เนี่ยเราบอกว่าเราเป็นเรียงจำนวนคี่ติดกันใช่ไหมก็จะเป็น x แล้วก็ x บวกสอง แล้วก็ x ลบสอง ตรงนี้ใช่ไหม ตัวนี้ก็เหมือนกันทุกคน มันคล้ายๆกัน แต่เราจะเอาตัวกลาง นี่ตัวกลางเป็นอะไร ตัวกลางเป็น x เราก็เลยบอกว่าแทนอะไรทุกคน แทน x เนี่ยแทน จำนวนเต็มที่สาม จำนวนเต็ม อ่า จำนวนเต็มก็คือมีอะไรมั่งเราก็มีเต็มลบเต็มศูนย์เต็มบวกใช่ไหมจ๊ะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นจำนวนที่สาม อ่า อ่า นี่ขอเป็นสีเขียวแล้วกันจะได้รู้ว่าตรงนี้มันไม่ได้แบบว่าเอาไปเขียนนะจ๊ะตัวนี้ อ่า ต่อไปทีนี้เราก็บอกว่าแล้วเราจะได้อะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยบอกว่าตัวที่เรียงติดกันเราก็เลยเป็นจำนวนที่เรียงติดกันแล้วกัน อ่ะ จำนวนที่เรียงติดกัน จำนวนที่เรียงติดกัน จำนวนที่เรียงติดกันมัน
คืออะไร มันคืออะไร
อ้าว มันก็คือ x อ่า มันเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเราอธิบายตรงนี้เลย อ่า x นี่ใช่ไหม เดี๋ยวเราอธิบายตรงนี้เลย x x แล้วก็ถ้าอยากให้สามเป็นสี่เราก็ต้องเอาไปบวกหนึ่งใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย x บวกหนึ่งนี่สี่คือ x บวกหนึ่งแล้วก็อยากให้สามเป็นห้าเราก็เอาสามไปบวกสองก็แปลว่าสามเนี่ยเราตั้งใจให้มันเป็น x ใช่ไหม x ก็จะบวกสองหมายถึงว่าเหมือนสามบวกกับสองนั่นแหละทุกคนอ่าต่อไปตัวนี้ให้มันลดลงสามเหลือสองก็ต้องเอาไปลบหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยเราให้กำหนดให้ไอ้เลขตัวสามเนี่ยนะเป็น x ใช่ไหมเป็น x แล้วก็ลบหนึ่งก็จะเป็นสามลบหนึ่งเนี่ยได้สองนั่นเองอ่าต่อกันที่ตัวต่อไปก็จะเป็น x เนี่ยลบสองเพราะว่าสามเนี่ยลบสองแล้วได้หนึ่งประมาณนี้เลยอันนี้คือตัวอย่างง่ายๆเราก็เลยบอกว่าไอ้จำนวนเรียงติดกันก็จะเป็น x เนี่ยลบสองอ่าแล้วก็ x ลบหนึ่งแล้วก็ x แล้วก็ x บวกหนึ่งแล้วก็ x บวกสองเราบอกว่าอะไรนะอันนี้คือจำนวนที่หนึ่งจำนวนที่สองจำนวนที่สามจำนวนที่สี่และจำนวนที่ห้าทีนี้เราก็บอกว่าอะไรอีกโจทย์เขาบอกว่าโจทย์เขาบอกว่าผลบวกของสี่จำนวนแรกสี่จำนวนแรกคือหนึ่ง สอง สาม สี่น้อยกว่าสี่เท่าอ่าน้อยกว่าน้อยกว่าสี่เท่าของจำนวนที่ห้าอยู่ x r แปลว่าเนี่ยคือสี่เท่าสี่เท่าก็คือการเอาสี่เนี่ยไปคูณด้วยจำนวนที่ห้าจำนวนที่ห้าเราแทนด้วย x บวกสองอ่าอยู่สิบแล้วเขียนสมการยังไงเน่เขียนสมการอย่างนี้เลยสองอันนี้คือจำนวนที่หนึ่งอ่าแล้วมันต้องรวมกันอ่าเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเขียนจำนวนไปก่อนเดี๋ยวเราจะอธิบายตามมานะแล้วก็บวกด้วย x แล้วก็เออไม่มีไม่มีลูกน้ำหนาวมากทุกคนใครหนาวบ้างวันนี้โหหนาวมากตอนนี้อยู่ตอนนี้อยู่เดือนอะไรนะพฤศจิกไม่ใช่จ้ะเออพฤศจิกาก็หนาวมากเลยนะนี่ก็จะเป็น x เนี่ยบวกกับหนึ่งเขียนไม่ค่อยออกเลยอ้าวมือแข็งไว้หมดเลยอ้าวแล้วก็บวกกับ x บวกสองไหมไม่เพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาเอาแค่หนึ่ง สอง สาม สี่ตามนี้เลยจำนวนแรกจำนวนสี่ก็คือจำนวนแรกเนี่ยสี่จำนวนแรกก็คือเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยสี่จำนวนแรกมันน้อยกว่าสี่เท่าฝั่งนี้ละมันแบ่งเป็นฝั่งละมันน้อยกว่าสี่เท่าของจำนวนที่ห้านั่นเองอันนี้ก็คือจำนวนที่ห้าเห็นไหมนี่คือจำนวนที่ห้านะอ่าต่อไปต่อไปเราบอกว่ามันเท่ากับอ่ะเราจะใส่เครื่องหมายเท่ากับอ่ะเพราะมันเป็นสมการแต่มันยังไม่เท่ากับเพราะว่า เขาบอกว่าน้อยกว่าไอตัวฝั่งเนี้ยไอตัวฝั่งเนี้ยมันน้อยกว่าแปลว่ามันไม่เท่ากันแต่ถ้าเราน้อยกว่าอยู่เท่าไหร่น้อยกว่า อยู่สิบนี่น้อยกว่าอยู่สิบเพราะฉะนั้นเราต้องเอาไปบวกด้วยสิบ ไม่งั้นถ้าเราเอาไปบวกด้วยสิบฝั่งเนี้ยมันจะกลายเป็นอะไรจ๊ะมันจะกลายเป็นว่ามันเพิ่มขึ้นอีกมันไม่เท่ากันอยู่แล้วไงตัวเนี้ยมันไม่เท่ากันอยู่แล้วมันมันต่างกันอยู่แค่สิบเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยต้องบวกด้วยสิบเพราะฝั่งนี้มันน้อยกว่าทุกคนฝั่งนี้มันน้อยกว่าอ่าน้อยกว่าเราก็เลยต้องเพิ่มอีกสิบถึงจะเท่ากันเพราะว่ามันน้อยกว่าอยู่สิบนั่นเองทีนี้ไปต่อกันที่ อันต่อไปอันต่อไปต้องตั้งสติตั้งสติฮะตั้งสติตั้งสติแบบนี้เลยอ้าวไปดูที่ ข้อนี้เราบอกว่าเราก็จะเอา x เนี่ยไปบวกกับ x นี่บวกกันได้ได้ สอง เอ็กซ์ และอันนี้ สาม เอ็กซ์ แล้วก็ สี่ เอ็กซ์ นะจ๊ะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เลยเป็น สี่ เอ็กซ์ อ่ะ สี่ เอ็กซ์ แล้วก็อะไรต่อแล้วก็ลบสองลบอีกหนึ่งลบสองลบหนึ่งเป็นลบสามและพอทีนี้อ่าไม่มีใช่ไหมไม่มีข้ามไปบวกด้วยอะไรบวกหนึ่งก็จะกลายเป็นเป็นหนี้สามบาทมีเงินอยู่หนึ่งบาทกลายเป็นสองนะ มาลดหนี้เราเหลือแค่สองบาทแล้วก็ไปมีเงินอีกใช่มีเงินอีกสิบบาทแปลว่าเราใช้หนี้ไปสองบาทเหลือแปดเพราะฉะนั้นเหลือแปดนะทุกคนไม่ใช่ลบแปดตัวแปดตัวนี้คือจำนวนเต็มบวกเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวหน้าก็คือบวกแปดเราก็เลยใส่เป็นบวกแปดนี่จากรูปยากๆในกลายเป็นรูปแบบนี้แล้วต่อไปตรงนี้เราสามารถคูณลงไปได้เป็น x ได้ สี่ x สี่คูณสองได้แปดเอ้ยมันทำไมเท่ากันนะ อ่าเดี๋ยวเราไปดูอาจจะจบแค่ตรงนี้แต่เดี๋ยวจะคิดให้ดูจ้า แต่ทีนี้เราจะทำให้มันคือ x เท่ากับ x อ่ามันคือ x เท่ากับ x ได้ยังไงเพราะว่าตัวนี้มันก็จะเป็นลบกับแปดตัวนี้ก็ ลบกับแปดใช่ไหมเอาแปดไปลบทั้งสองข้างของสมการอ่าอันนี้ก็จะได้เป็นหมดเหลือเหลือ สี่ เอ็กซ์ อ่าเหลือ สี่ เอ็กซ์ ไม่พอทีนี้เราก็ย้ายสี่ไปจึ๊บอ่าย้ายสี่ไปเหลืออะไรตัดโจ๊ะโจ๊ะเหลือ x เท่ากับ x นั่นเองอ่าเท่ากับ x เราสรุปได้เลยทุกคนว่าหมายความว่าเออมันคืออะไร
มันคืออะไร มันคืออะไร
เอ๊ะ มันคืออะไร อ่ามันหมายความว่าคำตอบอ่าคำตอบ คำตอบของสมการคือจำนวนเต็มทุกๆจำนวน เพราะว่าคือทุกๆจำนวนที่เรียงติดกันเนี่ย ห้าจำนวน สอดคล้องกับเงื่อนไขที่โจทย์กำหนด อ้าว เป็นยังไงล่ะ อ้าว มันคือ x เท่ากับ x คืออะไรก็หนึ่งเท่ากับหนึ่งอ่าหนึ่งเท่ากับหนึ่งเช่นอะไร เช่นเราบอกว่าตัวจำนวนที่สามเนี่ยเราให้เป็นหนึ่งใช่ไหมจำนวนสามจำนวนที่สองจำนวนที่หนึ่งจำนวนที่สี่แล้วก็จำนวนที่ห้านะจ๊ะทุกคน แปลว่าหนึ่งนี่ใช่ไหมเราบอกว่า x เนี่ยต้องไปบวกด้วยหนึ่งแปลว่าหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น x เนี่ยไปบวกด้วยสองแปลว่าเราแทน x ด้วยหนึ่งและหนึ่งบวกสองเป็นสามตัวนี้ล่ะตัวนี้เราก็บอกว่าเป็นอะไรจ๊ะ เป็นเท่ากับ x เนี่ยลบหนึ่งกลายเป็นหนึ่งลบหนึ่งเป็นศูนย์ตัวนี้ก็จะเป็น x ลบสองก็จะเป็นหนึ่งลบหนึ่ง หนึ่งลบลบหนึ่ง หนึ่งลบสองเป็น ลบหนึ่งนั่นเองก็คือเรียงติดกันเรียงติดกันแล้วเราบอกว่าตัวลบหนึ่งบวกศูนย์ลงไปแล้วก็ไปบวกกับหนึ่งแล้วก็ไปบวกกับสองอย่างนี้แล้วก็ไปบวกกับสิบจะได้เท่ากับ สี่เท่าสี่เท่าของตัวนี้นะจ๊ะอ่าก็ได้เท่าไรสิบสองตรงนี้นะตรงนี้ก็ตัดลงไปโจ๊ะโจ๊ะตัวนี้เหลือสองตัวนี้เหลือสิบเป็นสิบสองส่วนสิบสองอันนี้ก็คือถ้าแทนค่าอะไรไปมันก็จะเป็นแบบนี้หมดเลยทุกคนอ่า
ว้ายตายแล้ว
ข้อหกเราบอกว่าเขาหาอะไรเขาหาว่าเจริญเนี่ยมีอายุกี่ปี เจริญมีอายุมากกว่าจิลาเจริญอ่าเจริญ เจริญพรญาติโยมที่มากดไลค์นะจ๊ะทุกคนรักนะจ๊ะใครดูอยู่ก็รักนะจ๊ะ <laughs> อ่าจริยาจ้าจริยาจริยาจริยาเราบอกว่าตัวนี้ใครคุณเจริญเนี่ยต้องมากกว่าใช่ไหมทุกคนคุณเจริญต้องมากกว่าแต่โจทย์เนี่ยเขาให้หาคุณเจริญเพราะฉะนั้นเราต้องทำให้ x เนี่ยแทนด้วยอ่า แทน x แทน อายุของเจริญอ่าอายุของ เจริญ อ่าทีนี้เราก็บอกว่า เราก็บอกว่าเจริญเนี่ยมีอายุมากกว่าจริยาใช่ไหมจริยา และจริยามีอายุยี่สิบปี จริยามีอายุอยู่ยี่สิบปีอ้าวแปลว่าเรารู้ว่าจริยาเนี่ยมีอายุยี่สิบแล้วอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็รู้แล้วว่าเจริญ มากกว่าอ่าเจริญมากกว่าใช่ไหมเจริญมากกว่าเราก็เลยต้องเป็น ให้เจริญเป็น x อ่าแล้วเขาบอกอะไรอีกเออเศษสองส่วนสามของผลต่างของอายุทั้งสองคนเท่ากับสิบสองถ้าจริยามีอายุยี่สิบปีอ้าวโหจะไปหายังไงอ่าเราก็ต้องต้องลบกับยี่สิบอันนี้คือผลต่างทุกคนมันคือผลต่างของอายุทั้งสองคนอ่าไม่ว่าจะเป็นคุณเจริญกับคุณจริยาอ่าคุณเจริญกับคุณจริยา ผลต่างของเขาเนี่ยมันไปเป็นเศษสองส่วนสามอ่าเศษสองส่วนสาม สองส่วนสามจะได้สมการแบบนี้คือผลต่างเขาบอกว่าอะไรอ่าเท่ากับอ่าเท่ากับอันนี้ง่ายกว่าข้อห้าอีกนะทุกคนเท่ากับสิบสองนี่อ่าก็คือเจริญจริยาเขามีผลต่างผลต่างที่เป็นเศษสองส่วนสามของผลต่างของอายุของทั้งสองคนเท่ากับสิบสองตามนี้เลยแล้วอะไรต่อเราก็จะเอาสามไปคูณทั้งสองข้างของสมการอ่าทำไมอ่ะเพราะว่าสามเนี่ยมันห่าง มันห่างที่สุดเห็นไหมเราจะเอาสามไปคูณทั้งสองข้างของสมการอ่าแล้วเราก็จะได้เป็น x อ่าเป็นสอง x ลบยี่สิบอ่ากับสิบสองคูณกับสามเฮ้ยสามหายไปไหนฝั่งนี้มันเหมือนกันว่าสามเนี่ยไปคูณทั้งสองข้างของสมการแล้วเราก็ตัดออกโจอ่าตัดออกโจกลายเป็นเหลือแค่นี้อ่าตรงนี้เหลือแบบนี้เสร็จแล้วเราอะไรต่อเราก็เลยบอกว่าอันนี้ได้เท่ากับสามสิบหกตรงนี้ได้สองแล้วก็ x แล้วก็ลบยี่สิบทำยังไงต่อตัวไหนห่าง x ตัวนี้มันอยู่ในบ้านเนาะตัวนี้อ่าตัวนี้มันคูณอยู่เพราะฉะนั้นมันต้องไปหารทั้งสองข้างของสมการอ่าทีนี้เราก็ไปเลยนะจ๊ะ เหลือ x ลบกับยี่สิบแล้วก็สามสิบหก ส่วนสองนั่นเองอ่าก็คือส่วนก็คือการหารเนาะมันคือการหารทั้งสองข้างของสมการอ่าอันนี้ก็คือ ก็คือตัวนี้เสร็จแล้วตัวนี้ตัดโจ๊ะโจ๊ะเหลืออะไรเหลือแค่ x ลบยี่สิบนั่นเองจ้ะทุกคนต่อไปเราสองหนึ่งสองสองอะไรหารที่สามสิบหกสองหนึ่งสองลบกัน เหลือหนึ่งชักนี้ลงมากลายเป็นสิบแปดอ่าเพราะฉะนั้นตรงนี้กลายเป็นสิบแปดจ้า เราก็จะได้เป็นเท่ากับสิบแปดนั่นเองเราก็จะเป็นเท่าไหร่จ๊ะเป็นสิบแปดค่ะอันนี้ x ลบกับยี่สิบจะกำจัดลบยี่สิบออกจาก x ก็คือการบวกทั้งสองข้างของสมการอ่าอันนี้ก็จะเป็นอะไร อันนี้ก็จะเป็น x เหลือ x เดียวละตรงนี้ก็เป็นสิบแปดบวกกับยี่สิบกลายเป็นสามสิบแปดอ่าต่อมาเราก็รู้แล้วว่าคุณเจริญเนี่ยนะคุณเจริญเนี่ยคุณเจริญ มีอายุ อ่าไม่ใช่วายุนะอายุนี่อายุสามสิบแปดปีเจริญทำไมไม่บอกแต่แรกว่าอายุสามสิบแปดปีให้เราหาอยู่ทำไม <laughs> มีไหมที่ว่าจะวันหรือว่าเศษหนึ่งส่วนสองของ เอ่อจริยาเราอายุเศษหนึ่งส่วนสองเป็นสี่เท่าอะไรเงี้ยมันไม่มีไงทุกคนเอ้ยจะหาทำไมเนาะ <laughs> มันมันเป็นโจทย์ปัญหาไงที่เราจะต้องทำแค่นั้นแหละ ทำใจนะ ความคิดในหัวใช่ไหม อ่าต่อไปข้อ เจ็ดจ้ะ ข้อเจ็ดเขาบอกว่านักโบราณคดีอ่านักโบราณคดีเนี่ยบันทึกของชายคนหนึ่งอันนี้เตโตโตโตอ่าอันนี้ก็คือ ช่วงวัยของพ่อของเขาวัยว่าอ่าช่วงที่หนึ่งเป็นวัยที่ยาวนานแต่เดี๋ยวก่อนเราบอกว่าอะไรเราบอกว่าเราจะอ่านตรงนี้ก่อนแอบอยากทราบว่าพ่อของชายคนนี้มีอายุกี่ปีเราก็จะรู้ว่าอายุของพ่อจริงๆเราต้องทำให้เป็น x อ่าแทนเลยจ้า เป็น x เนี่ยแทนด้วยอ่าแทน แทนอะไรแทนอายุของพ่ออ่าอายุ ของพ่อ อ่าแล้วเราก็จะเข้าใจแล้วว่านี่เลยเป็นช่วงวัยเด็กอ่าช่วงวัยเด็กเราเขียนตรงนี้ก่อนเด็กอ่าตรงนี้เด็กจ้ะ แล้วก็มีวัยอะไรอีกเออวัยรุ่นนะวัยรุ่นพ่อเคยเป็นวัยรุ่นนะ แล้วก็ช่วงนั้นได้ทำการทำนาเลี้ยงสัตว์อ่าทำนาเลี้ยงสัตว์ด้วยทำงานแล้วกันอ่าทำงาน แล้วก็สุดท้าย สุดท้ายวัยชราอ่าวัยชรา อยากทราบว่าพ่อของมีอายุกี่ปีแปลว่าเนี่ยเขาต้องบวกกันอ่า บวกกันแล้วก็คืออ่าอายุจริงพ่อเลยอายุพ่อเลยนะจ๊ะอ่าทีนี้เรารู้แล้วว่ามีวัยเด็กมาวัยเด็กยาวนานถึงหนึ่งส่วนแปดของอายุทั้งหมดแปลว่าเนี่ยคือของอายุทั้งหมดคือของ x นั่นแหละอ่าของ x นั่นแหละก็คืออะไร ก็คือหนึ่งส่วนแปด x บวกกับวัยรุ่นวัยรุ่นคือหนึ่งส่วนสิบ ของอายุทั้งหมดเหมือนกันนี่ของทั้งชีวิตทั้งหมดแปลว่าเนี่ยมันมันง่ายมันง่ายถ้าชีวิตทั้งหมดหมดเลย วัยรุ่นอ่าและช่วงเวลาหนึ่งในสองของชีวิตวัย ชีวิตด้วยการทำนาอ่าทำนากับเลี้ยงสัตว์อ่าเป็นบวกกับหนึ่งส่วนสองครึ่งหนึ่งของชีวิตเลยนะเนี่ยอ่าแล้วก็สุดท้ายชราเขาบอกมาว่าเป็นยี่สิบสองแล้วก็อายุของพ่อเท่ากับ x ทำยังไง เอ่ยไปเราจะมาหาค่า x แต่เราจะไม่ย้าย x ไปลบแบบนี้ทุกคนเพราะว่าอายุของพ่อที่มันรวมกันเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยมันจะต้องน้อยกว่าอยู่แล้วทุกคนตัวเนี้ยพวกเนี้ยมันจะต้องน้อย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 กว่าอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะย้ายฝั่งนี้ทั้งหมดเลยไปที่ฝั่งนี้เนาะย้าย x ลงไป ย้าย x ฝั่งเนี้ยอาจากบวกเนี่ยย้ายไปลบจากบวกเนี่ยย้ายไปลบจากบวกเนี่ยย้ายไปลบเลยเราก็จะได้สมการแบบนี้ทุกคนบวกกับหนึ่งส่วนแปดเอ้ยเอาบวกอันนี้ก็จะเป็นลบกับหนึ่งส่วนแปด x อ่าตัวนี้ย้ายไปจากบวกย้ายไปเป็นลบเศษหนึ่งส่วนสิบ x แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นลบเศษหนึ่งส่วนสอง x นั่นเองอ่าเหลืออะไรจ๊ะเหลือแค่ยี่สิบสองไว้อ่าเหลือแค่ยี่สิบสองไว้จริงๆมันคืออะไรนะจริงๆคือนำหนึ่งส่วนแปดไปลบทั้งสองข้างของสมการนะตัวนี้มันเลยติดแล้วก็หายไปตัวนี้ลบหนึ่งส่วนสิบ x อ่าลบมันเนี่ยเพราะว่าบวกแล้วก็ลบหายไปตรงนี้จะเป็นลบ หนึ่งส่วนสอง x อ่ามันก็เลยหายไปเหลือเหลือยี่สิบสองเหมือนเดิมแต่ตรงเนี้ยมันย้ายมามันมันคือลบทั้งสองข้างของสมการใช่ไหมจริงๆแล้วมันคือลบทั้งสองข้างของสมการมันก็เลยเป็นลบแบบนี้อ่าตัวนี้ก็เป็นลบหนึ่งส่วนสอง หนึ่งส่วนสิบ x อันนี้ก็เป็นลบด้วยหนึ่งส่วนสิบ x เหมือนกัน แล้วก็นี้ก็เป็นลบหนึ่งส่วนสอง x ตรงนี้ก็เป็นลบหนึ่งส่วนสอง x เหมือนกันอ้าวมันก็เลยกลายเป็นว่าตรงนี้มันหมดไปตรงนี้หมดไปตรงนี้หมดไปกลายเป็นเหลือแค่ยี่สิบสองฝั่งนี้ก็เลยกลายเป็นแบบนี้นั่นเองต่อไปเนี่ยเราก็บอกว่าการลบเศษส่วนจะต้องทำส่วนให้มันทำไมจ๊ะมันต้องเท่ากันเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้แอบอะไรอยู่ตัวนี้แอบหนึ่งส่วนหนึ่งอยู่เพราะว่ามันคือ หนึ่ง x เนาะมันคือ หนึ่ง x แปลว่ามันแอบหนึ่งส่วนหนึ่งอยู่เราก็จะได้สมการเป็นแบบนี้ใหม่ทุกคนตรงนี้เป็นยี่สิบสองเอาไว้เหมือนเดิมสวยๆตัวเนี้ยมันคือสี่สิบเราจะทำให้มันเป็นสี่สิบเราจะทำส่วนให้มันเป็นสี่สิบเพราะฉะนั้นต้องต้องเป็นสี่สิบส่วนสี่สิบอ่าตรงเนี้ยนะกลายเป็นสี่สิบส่วนสี่สิบเสร็จแล้วก็เป็น x อย่าลืมนะแล้วก็ลบกับตัวนี้กลายเป็นแอบมันแอบคูณอะไรอยู่เนี่ยอันนี้มันแอบสี่สิบใช่ไหมตัวนี้สี่สิบใช่ไหมตัวนี้มันก็แอบคูณห้าอยู่เพราะว่าจะได้สี่สิบตัวนี้มันแอบคูณสี่อยู่อ่ามันจะได้สี่สิบอันนี้ก็แอบคูณยี่สิบอยู่มันถึงจะได้สี่ส่วนสี่สิบนั่นเองเราก็จะได้เป็นห้า หนึ่ง ห้า ห้า แปด สี่สิบตรงนี้ก็เป็น x ลบกับสี่สิบแล้วก็สี่แล้วก็ x แล้วก็ลบด้วยหนึ่งคูณยี่สิบได้ยี่สิบ สองคูณยี่สิบได้สี่สิบ x นั่นเองเราก็จะได้ตัวนี้ขึ้นมาแล้วทุกคนว่าส่วนมันเท่ากันเพราะฉะนั้นเราเอาเศษเนี่ยมาบวกมาลบกันได้เลยแต่ข้อนี้มันเป็นลบหมดเลยอ่าข้อนี้มันเป็นลบหมดเลยเพราะฉะนั้นสี่สิบลบห้าได้เท่ากับสามสิบห้า สามสิบห้าไปลบกับสี่ก็จะได้เป็นสามสิบเอ็ดอ่าทีนี้สามสิบเอ็ดเนี่ยไปลบกับยี่สิบก็จะได้เป็นสิบเอ็ดเพราะฉะนั้นข้อนี้เราเลยเหลือแค่ สิบเอ็ด x อืมแต่มันไม่ใช่ สิบเอ็ด x แบบธรรมดาเพราะมันมีส่วนด้วยคือส่วนสี่สิบอ่า x แล้วก็ยี่สิบสองทำยังไงต่อทีนี้เราก็รู้แล้วว่าสี่สิบมันทำอะไรอยู่จ๊ะสี่สิบเนี่ยมันหารอยู่เพราะฉะนั้นต้องเอาไปคูณทั้งสองข้างของสมการอ่าไปคูณทั้งสองข้างของสมการฝั่งนี้ก็เลยเหลือแค่ สิบเอ็ด x ตรงนี้ก็จะเป็น สิบเอ็ด x ตัวนี้ก็จะกลายเป็น ยี่สิบสอง คูณด้วย สี่สิบ อ่า ก็จะกลายเป็น แปด แปด ศูนย์ แล้วก็ สิบเอ็ด ส่วน x ทีนี้เราก็มาดูตรงนี้ ตรงนี้เราก็บอกว่านำอะไร นำ สิบเอ็ด มาหารทั้งสองข้างของสมการ ตัวนี้ตัดเหลืออะไร เหลือ x เดียว ข้อนี้เราก็เลยเป็น x อ่า ตรงนี้กลายเป็น แปดร้อยแปดสิบ เนี่ยหารอยู่กับ สิบเอ็ด ก็ตัดเลย โจ๊ะ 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 ได้เท่ากับ แปดสิบ อ่า แปดสิบ x เพราะฉะนั้นเนี่ยพ่อเนี่ยเราบอกแล้วว่าพ่อเนี่ยเราให้แทนเป็น x ใช่ไหมอายุของพ่อ เพราะฉะนั้นเราก็เลยบอกว่าดังนั้นพ่อของชายคนนี้มีอายุ แปดสิบ ปี ปี <laughs> โอเค จบแล้วสำหรับหน้านี้ต่อไปเป็นหน้า หกสิบเจ็ด ก็เจอกันใหม่นะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเท่านี้ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ใครว่างๆก็มาคอมเมนต์ด้วยนะ เหงาๆอยากคุยด้วยจ้า สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีจ้า บ๊ายบาย